สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม TEWAN Channel นะครับ อัปเดตข่าวสารทองคำ ปัจจัยทองคำ ทิศทางทองคำ บทสรุปวิเคราะห์ทองคำนะครับ เมื่อวานนี้ราคาทองคำตามประกาศสมาคมค้าทองคำปรับราคา 3 ครั้ง ราคาทองปรับบวกเพิ่มขึ้น 150 บาท ราคาทองรอบเช้าก่อนเปิดตลาด ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อที่ 30,250 บาท ขายออกที่ 30,350 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อที่ 29,698 บาท ขายออกที่ 30,850 บาท Gold spot เคลื่อนไหวที่ระดับ 1,761 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ต่ำสุดที่ 1,761 ดอลลาร์ต่อออนซ์ สูงสุดที่ 1,788 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ดัชนีเงินดอลลาร์เคลื่อนไหวที่ 105.40 จุด ค่าเงินบาท 36 บาท 22 สตางค์ต่อดอลลาร์ เงินยูโรเคลื่อนไหวที่ 1.0197 ยูโรต่อดอลลาร์ครับ กองทุนทองคำ SPDR สำหรับวันนี้เทขายทองไปออกไปลบ 2.90 ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ 1,002.97 ตัน น้ำมัน WTI ปรับลดลงอยู่ที่ระดับ 93.73 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล น้ำมันเบรนท์ปรับลดลงอยู่ที่ระดับ 99.68 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ราคาทองคำระหว่างวันปรับตัวขึ้นเล็กน้อยที่ระดับ 1,768 ดอลลาร์ ถึง 1,780 ดอลลาร์ต่อออนซ์ โดยได้รับปัจจัยหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์ ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ตึงเครียดระหว่างสหรัฐและจีน จากที่นางแนนซี เพโลซี ประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ อาจเดินทางเยือนไต้หวัน โดยกองทัพสหรัฐได้ส่งเครื่องบินรบ รวมทั้งเรือรบ เครื่องบินหลายลำเข้าใกล้ช่องแคบไต้หวัน ซึ่งนางแนนซี เพโลซีก็ได้เดินทางไปยังไต้หวันนะครับ ซึ่งได้สร้างความไม่พอใจให้กับจีน พร้อมขู่ตอบโต้ด้วยมาตรการทางทหาร นักวิเคราะห์จาก UBS กล่าวว่า อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงของสหรัฐที่ปรับตัวลดลง ช่วยสนับสนุนราคาทองคำในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ขณะที่ตัวเลขการจ้างงานสหรัฐในคืนวันศุกร์ยังคงเป็นปัจจัยที่สำคัญของทองคำในขณะนี้ นักวิเคราะห์ของ Capital Markets กล่าวว่าราคาทองคำอาจมีโอกาสปรับตัวขึ้นเล็กน้อยที่ระดับ 1,800 เหรียญ เนื่องจากสกุลเงินดอลลาร์อาจอ่อนค่าต่อเนื่องตลอดทั้งเดือนสิงหาคม จากตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐโดยส่วนใหญ่แล้วที่ออกมาแย่ ตลาดติดตามการประชุม OPEC Plus ในวันพุธนี้ โดยจับตาดูว่าจะมีการตัดสินใจปรับเพิ่มกำลังการผลิตสำหรับฐานผลิตเดือนกันยายนหรือไม่ เพื่อเติมเต็มส่วนยุโรปเตรียมแบนน้ำมันรัสเซียที่จะขนส่งทางเรือในเดือนธันวาคมนี้ ปัจจัยบวกลบต่อทองคำ ทูตจีนเตือนเพโลซีเยือนไต้หวัน บั่นทอนความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐจีน ไต้หวันเตรียมพร้อมรับมือภัยคุกคาม หวั่นจีนจู่โจมหากเพโลซีไม่ล้มแผนเยือน สหรัฐเร่งจำกัดการขายอุปกรณ์ผลิตชิปแก่จีน หวังป้องกันบริษัทในประเทศ ไบเดนอนุมัติงบอีก 550 ล้านดอลลาร์ช่วยยูเครน ตำหนิรัสเซียใช้โล่นิวเคลียร์ ตลาดหุ้นเอเชียยุโรปร่วง วิกฤตเศรษฐกิจถดถอยจับตาเพโลซีเยือนไต้หวัน ราคาสัญญาน้ำมันดิบร่วง หลังกังวลเศรษฐกิจถดถอยฉุดดีมานด์ ปัจจัยที่ต้องติดตาม ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ PMI ภาคการบริการขั้นสุดท้ายของเยอรมนี ยุโรป และอังกฤษ ดัชนีราคาผู้ผลิต PPI เดือนมิถุนายนของยุโรป ดัชนีฝ่ายการจัดซื้อ PMI ภาคการบริการขั้นสุดท้ายสหรัฐอเมริกา ISM เปิดเผยดัชนี PMI ภาคการบริการเดือนกรกฎาคม ยอดสั่งซื้อภาคโรงงานเดือนมิถุนายน ตัวเลขสต็อกน้ำมันรายสัปดาห์สหรัฐอเมริกา แนวโน้มทิศทางทองคำ ราคาทองคำคาดปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อย โดยราคาทองคำมีแนวรับที่ 1,760 ดอลลาร์ และแนวรับถัดไปที่ 1,750 ดอลลาร์ ขณะที่มีแนวต้านที่ 1,780 ดอลลาร์ และแนวต้านถัดไปที่ 1,790 ดอลลาร์ครับท่านผู้ชม อย่างไรก็ดีการลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง และเป็นกำลังใจให้ตลอดมา สวัสดีครับ
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ